เอ๊ะสนุกจังเลยไม่ได้เล่นต้องนานแล้วเอ๊ะ
มึงชนะ246ตาเลยอ่ะ
เออเก่งป่ะ
โอ้อันนี้ทำอะไรอ่ะ ซัมสเตล่าสตาร์โบลิ่งโอ้ย้เต็ม
โอ เออมึงรู้ว่ามันหลบง่ายมากเลยไอ้โบลิ่งเนี่ย
เอาแล้วนะทุกคน ทำไงอ่ะ
เออผลักมาดิชนชนชน
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
มึงปล่อยตรงมาเลยอ่ะ มึงขยับไปทางไหนมันก็ไปทางมึงอ่ะ เออ
อืม
โอ้ตายกันได้ไงเนี่ยไม่ไหวเลย มาดิมาดิ โอ้ย
อืม
อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย
อืม เอ้ยสนุกว่ะ อืม
ชนไม่โดนหรอกโอ้ยชนไม่โดนหรอกโอ้ย
อืม
ชนได้โดนดีน้องชนได้โดนพี่สิชนได้โดนดี อุ้ยไอ้เกือบแล้วไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอุ้ย5
อื ม
วิจะโดนไปเนี่ยอีก5 วิโอ้ย
อื ม
โอ้ยอุ้ย จะมาคิดหรือจะมาสู้กับ pro player อย่างพี่
เอ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะ
พี่คือคนที่ชนะเยอะที่สุดในเซิร์ฟนี้
อันเมื่อกี้ถือว่าก็ชนะได้ปะ
ฮะ
ชนะด้วยปะกูอะไม่กันนะ
มันเป็น ดูป้ายดูป้าย
โอ้ย
เออแต่กูชอบเล่นมากเลย Epic Minigames กูว่ามันสนุก
เฮ้ยแต่อันเมื่อกี้มันว่ะกูอยากเล่นเนี่ย
เสียงเมืองบ้านนอก
โอ้ยมันหลายด่านเลยเว้ย
ทางเคยล่อง
กูชอบ
อันนี้เราทำอะไร
กูชอบอันนี้เดี๋ยวมันจะมีตัวมาให้สู้
กูหลุด
เฮ้ยไม่เป็นไรเข้าได้เรื่อยๆเกมนี้ เพราะตังค์มันแค่เอาไปซื้อ item มากดเล่นไม่ได้ทำอะไรมาก จะซื้อสัตว์เลี้ยง
เอามันว่างั้นเถอะ
เออมัน
โอ้เดี๋ยวกูต้องดูฉายาเท่ๆแล้วกูจะซื้อมาใส่
กูยังซื้อฉายาผิดพลาดอยู่เลย
ไหนมีฉายาอะไรบ้างนะไตเติ้ล
สู้
โอ้กูเห็นกูเปิดปุ๊บก็เจอฉายาที่กูชอบเลย
สู้สู้ กูตายแล้ว
นี่กูฉายาพอ
<laughs> ฉายาอะไรวะ
จน
อ๋อไอ้ นั้นกูชอบไอ้กูเคยใช้
มีอยู่เกมหนึ่งแบบนี้เลย แต่ชื่อคัตเชอร์ แบบ
นี่มัน
ไอ้ที่มันจะเหมือนบทจากด้านบนลงล่าง
เกมนี้มันเก่าแล้วเว้ย
เออมันเหมือนกันเป๊ะเลย เรียบร้อยได้ฉายานี่กูมีฉายาด้วย ฉายาโคตรเท่
แล้วกูไปเอาไอหมีมาจากไหนวะทำไมมันไม่มีในร้านค้าวะเนี่ย
อันนี้มันหมีมึงเหรอ
เออ
หมีของเกมอ่ะ
ไม่มีในร้านค้า
The floor will become curtain ฮะอันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ
โอ้ยใช่เดี๋ยวมันจะมีเอ้ยมันจะมีพื้นมันยุบหรือลาวาพังนั่นแหละโอเคกูรู้ละ ใช่ใช่มันจะไอพื้นโอ้มันจะเป็นกับดักไว้มันจะมีกับดักโผล่มาตรงพื้นเรื่อยๆไป ระวังนะครับ
เอ้ยแล้วก็มีพื้นหายไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ one shot นะครับ one shot ระวังไว้ครับ one shot หรือเลือดลดเนี่ยแหละเอาน่าจะเลือดลดแหละมั้งไม่ทำไมคนนั้นมันลอยได้วะโอเคไม่ลอยละ ไอ้ปุ่มอะไรอ่ะอยากกด ไอ้ปุ่มอะไรเนี่ยกูต้องกดแต่ละ
กดเลย
กูรู้แล้วปุ่มอะไร เอาดิ
อ้าวสวัสดี
<laughs> กูกลับมาเกิดใหม่ละ กูแค่อยากรู้ไงว่ามันคือปุ่มอะไรเกมมันโหดร้ายมากเลย
ก็มึงอยากรู้เองเนี่ย
กดปั๊บแม่งระเบิดใส่หน้ากูเลย
ทำเทก็นานทางอ่ะ
โอ้วันนี้ใช้ไปแล้ว โอ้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 หนูหนู หนูหนูหนู
อะไร
รองเท้าดอกไม้ด้วย ความเจริญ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 เจริญ ความเจริญความเจริญ
ก็เคยเหมือนไหมก็เคยมา
เจริญความ กูก็อยากลองขี่ ได้ดิ
The Rocket will start เฮ้ย
ปืนจรวดของคุณ นั่นแหละ
เอ้ยกูได้ขี่ยานแล้ววะ
เราได้ขี่
อ้าว
<laughs> ชนเหรอ เฮ้ยแต่กูไม่เคยเล่นอันนี้ว่ะ การขับมันไม่เหมือนเกมอื่นมันกดลงแล้วมันจะขึ้นอันนี้แม่งกดลงแล้วมันก็คือกดลง แต่ไม่เป็นไรกูเซียนอยู่ โอ้โหอย่างเซียนน้องอย่างเซียนน่ะ อะไรมันจะเซียนได้ขนาดนี้ ทำไม30 วิมันนานจังวะ
ไม่นะก็มันได้ไม่ถึงตอนจบอ่ะ
คนละตายเลยวะ
ใช่ตายเลย
เอาได้เหรอ
ทำไมก็โดน
อ๋อ ก็เนี่ยเอาเนี่ยถึงเอาจบแล้ว
มึงรู้ไหมมีมึงคนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ตอนนี้
เออ <laughs>
กูพูดได้เลยกูตายคนแรก
เออ
มึงเห็นทางเข้าไหมมันจะเป็นกลมๆใช่ไหม
อ่ะ
กูอ่ะปกติมันจะขึ้นแล้วมันจะลงลงมันจะขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เกมขับเครื่องบินเกมอื่นอ่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วพอกูกดขึ้นอ่ะแม่งชนหลังคาแล้วตู้มาเลยวะ
อ๋อโอเคเออตอนแรกกูก็เข้าใจผิดอย่างนั้นแต่พอกูกดแล้วกูตั้งสติทัน
ไม่กูกดเต็มแรงเลย
<laughs> เฮ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้ก็
เฮ้ยนี่ไงเหมือน map The เหมือน map The Crusher ที่กูเล่นเลย
ใช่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 แต่อันนี้มัน
แล้วมันจะมีอะไรข้างบนมันจะดันลงมา
เป็นมินิเกม มีหลายมินิเกมให้เล่นเลย
โอ้นี่ถ้าอยู่ในด่านนะเป็นด่านง่ายมากเลยนะ
โอ้ easy ว่ะจริงๆเนี่ยโอ้ถ้าจะโหดขนาดนี้
เร็วกว่าว่ะเร็วกว่าว่ะโอ้ที่หนึ่งว่ะ
เท่ไม่เท่
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไม่สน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 ไม่
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไม่สนไม่สนไม่
แบบเนี้ย ที่หนึ่ง
ไม่สนไม่สนสน
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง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 
ไม่สนไม่สนกูไม่สนกูไม่สน
โนหนึ่งโนหนึ่ง
กูไม่
เก่งสุดเก่ง
สน
ตัวตึง
ไม่สน
อันนี้เราไปได้เลยเนี่ย
ฮะ ได้เหรียญ
ไม่เนี่ยที่เราไปกันเนี่ย อ้าว
อ่ะก็ที่มึงทำอยู่ไง
อ๋อว้าสนุกจังเล
เอ้ยเห็นไหมบอกแล้วสนุก
ย เออ เอ้ยกระเป๋านี้ทำอะไรได้มันต้องมีอะไรดิ
โอ้ยสนุกจังเลย
เฮ้ยมันหยิบมันกดเดมันกดได้อะ
ใช่มันกดได้ เฮ้ย
เอา
วันนี้คนได้เล่นไอ้นี่สนุกเลยคนมันจะมีคนบังคับอยู่
เอ้ยอันนี้เหมือนเคยเห็นในเกม Mario Brothers เลย
ครับอยู่เนี่ย เอ๊ะมันมีคนบังคับหรือเราเล่นเองอะจำไม่ได้เอ้ยเออนั่น มันโอ้ยเอ้ยแต่มันไม่ยากเว้ยจริงๆโอ้โหพี่ดูเอ้ยอย่าไปแตะนะเว้ย แตะมันก็โดน damage เหมือนกันเออนั่นแหละ โอ้ กดโอไปนะ เนี่ยอยู่ วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
มินิเกมหันษา
เอ้ยสนุกนะพัดพูดจริงๆการเอาจริง เล่นมามะ
จากประสบการณ์การชนะ249 ครั้งของไอติมอะ
อืม ใช่ เมื่อเล่นกับเพื่อนมันมาก ก็มากโอ้ยไม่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  จะเล่นไปหลายตาแล้ว
โอ้ยแล้วมันดันกันน่ะ
เกือบ300 ตาแล้ว
ดันทำ ตายไปหนึ่งคนเพื่อนเราเฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นวะ
ใช่มันเร็วอีก5 วิเอง มาเบคอนเอออ่ะ
<laughs>
โอ้โหโคตรโหดอ่ะเราอ่ะ ไม่มีสิ่งใดมาเทียบพวกเราได้อีกแล้วอ่ะ
จริง
อัตราแรกอ่ะ
ยินดีต้อนรับอะไรสักอย่าง
เปิด เปิดซิงไงเปิดซิง
เออ ไม่ได้แล้ว
เหรอ
ใช่ ไปตามเส้น น่าจะแบบใครวาดตามตรงเส้นที่สุดได้คะแนนเยอะสุดมั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 
<laughs> คนข้างๆกูมันแปลกๆว่ะ
คนข้างๆมึงรู้ไหมข้างๆกูแม่งเป็น heartbeat เลยวะ
ปึ๊บปึ๊บ
คนข้างๆกูแม่งสุดตีนว่ะ
เออมึงรู้ไหมข้างล่าง
เฮ้ย 87ว่ะ
แม่งแบบ
กู
มึงเคยดูหนังที่แบบคนที่แบบชีพจรหัวใจแบบกำลังจะตายนะที่แบบหัวใจเต้นรัวๆมึงอย่างนั้นเลย้เว้ย
โอ
มึงรู้ไหมข้างบนข้างล่างกูเป็นอย่างนี้เลย
อย่างนั้นเลย
อะไรวะ
อะไรอ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
โอ้ไม่เห็นไม่สนไม่สนไม่เห็นไม่เห็นไม่สนไม่สน
ที่หนึ่ง
โอ้ ไม่เห็นไม่สน ไม่สนไม่สน
ที่อะไร
อะไร
เฮ้ยเต็มปืนใหญ่นี่ทำอะไรได้อ่ะ น่าตรงนี้ปืนใหญ่
มันจะไปมั้ง
มันยิงกูไว้อ่ะ
เกมหมุนประตูมรณะ ไม่ให้ทำอะไรกระโดดอ่ะ
เพียวเพียว
อ้าวได้ชิเมนต์ด้วย
เออ
อ้าว
มันดูไงวะว่าที่หนึ่งหรือที่อะไร
มันจะมีชื่ออยู่ด้านบน
เมื่อกี้ไง
แต่บางเกมมัน
เฮ้ยมันจะเริ่มหมุนแล้วมันจะเริ่มหมุนแล้ว
จะไม่นับว่ามีที่หนึ่งด้วย
ไม่นับหรอกอันนี้มันนับแค่ผู้ชนะใช่ไหมล่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเออถ้ามันสมมุติมันไม่มีเลเซอร์อ่ะอันนั้นมันโดดได้แต่ถ้ามีเลเซอร์อย่าโดด
มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไหม
เร็วขึ้นดิ เนี่ยตอนนี้ก็เร็วขึ้นเฮ้ยกูโดดตรงเลเซอร์พอดีเลยโอ้
เฮียน เฮียนยิงเจ๊